ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ หลังจากที่ราคาทองคำนะครับ มันหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญลงมาได้นะครับ แล้วก็ไปแตะจุดต่ำสุดที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ แน่นอนหลายท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ทองคำเนี่ยมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทองคำเนี่ยมันก็มีการดีดตัวขึ้นมานะ ซึ่งแน่นอนครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนเทรนแบบนี้ มันก็จะมีการ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมเสมอนะครับ ตอนนี้ที่อัดรายการอยู่เนี่ยทองคำก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทตอนนี้ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้าหก บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบราคา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ เอ่อ เอาเป็นว่าตอนนี้ ทุกท่านทราบแล้วนะ ว่าทองคำนะครับ มันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ในส่วนของระยะยาวครับ ทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ออกมาทรงนี้นะครับ ทองคำเนี่ยจะเคลื่อนไหวในแบบ sideway อยู่นะครับ สิ่งที่นักลงทุนทองคำเนี่ยต้องทราบนะครับ ก็คือว่าจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุด่าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ แน่นอนว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่ทองคำเนี่ยมันสับขาหลอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลายเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง แต่ถ้าเกิดทองคำยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ ทองคำจะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ยังคงเป็นขาลงต่อไป และก็จะลงไปทดสอบด่านราคา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าจุดสำคัญหรือจุดสับขาหลอกของเอ่อเจ้าเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยนะครับ มันเกิดเสียสมดุลนะ จากเดิมที่ผมเคยบอกว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ปัจจุบันย้ายตำแหน่งแล้วนะครับ มารออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ นั่นแปลว่า ถ้าเกิดมันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า แล้วเกิดย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญได้นะครับ มันจะกลายเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาว แล้วก็กลายเป็นขาลงสมบูรณ์ทันทีนะครับ อ่ะ งั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทองคำในอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะ สรุปสั้นๆก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้นะทองคำในช่วง สองสาม วันนี้นะครับจะวิ่ง sideway ในกรอบนะครับอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับตอนนี้ทองคำก็ป้วนเปี้ยนลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญแล้วนะ อ่ะต่อมาครับคำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือว่าตอนนี้ น่าจะเริ่มมีคนที่เอ่อเริ่มเปิดขาย sell แล้วนะครับแล้วก็เริ่ม กังวลว่าจะติดเหวหรือเปล่านะครับบางคนก็เล่นอ่าเล่น sell เล่นกำไรขาลงนะครับอ่ะอยากรู้ว่าทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงได้ไหมนะครับอ่ะตอบเลยครับตอนนี้นะทองคำ ยังไม่ผ่านด่าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า แล้วก็เป็นเทรนขาลงระยะกลางนั่นแปลว่าทองคำครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลงอยู่นะฉะนั้นแล้วคนที่ sell อยู่นะครับยังไม่ต้องกังวลกรอบแรกที่ทองคำเนี่ยจะย่อตัวลงไปได้ครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญกรอบที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญแล้วกรอบที่สามครับอยู่ลึกเลย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดหลุดจุดนี้ได้ครับทองคำจะกลายเป็นขาลงสมบูรณ์ทันทีนะครับ อีกคำถามหนึ่งครับอยากรู้ว่าทองคำจะขึ้นไปต่อไหวไหมจะขึ้นต่อหรือพอแค่นี้นะครับอ่ะตอบครับเมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้ไม่ได้ครับวัดใจอยู่ที่จุดจุดเดียวเลยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ครับถ้าเกิดมันสับขาหลอกนักลงทุนทองคำอีกรอบหนึ่งนะทะลุ หนึ่งหกหกห้า ขึ้นไปได้ครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะทองคำมันก็สามารถสับขาหลอกสับขาหลอกไปมาได้แบบนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่าให้เรารู้ว่าจุดสับขาหลอกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหกหกห้า ใช่ไหมถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งหกหกห้า ทองคำยังเป็นขาลงแต่ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งหกหกห้า ขึ้นไปได้โอเคทองคำกลายเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับทองคำก็จะขึ้นต่อครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะไปถึงราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญได้เลยนะครับ อ่ะ คำถามต่อมาตอนนี้ควรเล่นฝั่งไหนดีนะครับติดทั้งฝั่งเปิดซื้อบายติดทั้งฝั่งเปิดขายเซลล์นะครับติดทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วจะ cut loss ฝั่งไหนดีตอนนี้นะครับหรือว่าจะเสี่ยงสู้ต่อฝั่งไหนดีนะครับอ่ะตอบครับ คือถ้าเกิดตอนนี้ใครมีออเดอร์ฝั่งเปิดซื้อ buy นะครับ ก็เอ่อ มีกำไรแล้วหรือว่าขาดทุนน้อยลงแล้วนะครับส่วนตัวจะแนะนำว่าตอนนี้ทองคำขึ้นมาประมาณ หนึ่งหกห้าห้า ถึง หนึ่งหกห้าเจ็ด เนี่ย ใครที่มีบายสูงกว่า หนึ่งหกหกห้า นะครับ แนะนำว่าควรจะตัดขาดทุนหรือว่า stop loss ออกไปก่อนนะนี่คือความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดตอนนี้ทองคำมันเป็นเทรนขาลงระยะกลางใช่ไหมแล้วมันยังไม่ผ่านด่าน หนึ่งหกหกห้า เนี่ยนะครับเรายังต้องมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมากกว่าขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ราคาขึ้นมาถึงจุดๆนี้เนี่ยผมถือว่าสูงพอสมควรสูงพอที่จะตัดขาดทุนให้น้อยลงหรือว่าพอมีกำไรบ้างเล็กน้อยแล้วเนี่ยนะครับควรเอาฝั่งบายออกไปก่อนนะครับแล้วก็ให้เล่นฝั่งเปิดขายเซลล์ลงมาแทนนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะกัดฟัน เสี่ยงถือต่อนะครับก็ทำได้นะครับตามใจนะครับเพราะถ้าเกิดอ่ามันสับขาหลอกแล้วมันทะลุ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญได้จริงนะครับแน่นอนมันก็มีโอกาสจะขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับต่างจิตต่างใจนะผมแนะนำในส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ อ่ะ เอ่อ ฉะนั้นตอนนี้ใครพอร์ตว่างนะผมแนะนำว่าเอ่อเสี่ยงเล่นฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับก็ตอนนี้ถือว่าราคาสูงเนี่ยโอกาสที่ทองคำมันจะปรับตัวย่อลงมาเนี่ยตามกรอบที่ผมบอกเอาไว้เมื่อตอนต้นเมื่อกี้นะครับลองย้อนกลับไปฟังดูมันมีโอกาสที่จะทำได้มากกว่าเช่นตอนนี้คุณเปิดขาย sell ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ใช่ป่ะคุณสามารถทำกำไรได้เนี่ยที่กรอบแรกเนี่ยที่ หนึ่งหกสี่แปด จนถึง หนึ่งหกห้าศูนย์ แล้วนะครับก็ฟันกำไรได้แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็ตามนั้นนะแต่ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งหกหกห้า ขึ้นไปได้ครับก็ค่อยเปิดซื้อบายตามขึ้นไปนะครับ อ่ะจะมาไว้อย่างหนึ่งนะครับรอบนี้นะถ้าเกิดทองคำนะมันย่อตัวลงมาตามเทรนขาลงระยะกลางนะครับแล้วลงต่อจนหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญลงไปได้นะครับกลายเป็นว่าทองคำเนี่ยมันกลายเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวนะครับก็กลายเป็นขาลงสมบูรณ์ทันทีนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้า เหรียญในกรอบแรกนะครับแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญเนี่ยเป็นกรอบที่สองนะครับตอนนี้ทองคำกำลังยึกยักยึกยักนะครับมีแท่งแดงนะครับดีดตัวลงมาที่ ห้าสิบสาม นะครับแล้วก็ดีดขึ้นไป ห้าสิบเจ็ด นะครับกำลังเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะผมจะพยายามพูดให้จบให้สั้นๆนะครับ ส่วนมาในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ก็ หกจุดห้า นะครับก็ตอนนี้นะครับยังเป็นขาลงเต็มตัวอยู่นะทองคำแท่งออนไลน์ก็ หกจุดห้า ครับจะกลายเป็นขาขึ้นได้ครั้งหนึ่งครับทองคำจะต้องดีดตัวขึ้นไปยืนเหนือราคา สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองให้ได้เท่านั้นนะครับถ้ายังยืนเหนือ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทยังไม่ได้นะครับทองคำยังเป็นขาลงต่อไปนะครับแล้วจะลงต่อไปถึงประมาณ สองหมื่น เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะลงไปถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพัน ถ้วนนะครับ สุดท้ายครับ ใครอยากจะซื้อจริงๆทองคำแท่งนะครับ ซื้อได้ไหม เสี่ยงได้ไหมอ่ะ ตอบเลยครับ ซื้อได้เสี่ยงได้ครับ แต่ควรจะรอให้ราคาทองคำเนี่ยมันทะลุ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ ทะลุไปได้เสี่ยงเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปครับ แล้วไปปิดกำไรที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วถ้าเกิดมันสามารถทะลุ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้ด้วย ซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ก็คงมาสรุปในคลิปเฉพาะกิจแค่นี้นะครับ ที่เหลือนำไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านเองแล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ วันศุกร์ผมจะกลับเข้ามาทำเป็นคลิปพิเศษให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ